ไปแล้วนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะสองกลุ่มแนะนำตัว
ได้ครับ ผมเริ่มก่อนละกัน สวัสดีครับ ชื่อเยียนะครับ โชติทัศน์เจตธนงชัยครับ รับบทเป็นดลพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับ
ด้วยกัน
character ทั้งสองคนเรื่องนี้เป็นยังไง
character ของเยียเนี่ยก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่ คือรวยมากเก่งมากฉลาดมาก
เวอร์มาก
แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับ
ครับผมส่วนตัวของปอนนะครับจะเป็นตากล้องครับผมตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทำเท่านั้นนะฮะใช่ก็จะมีความเป็นศิลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตากล้องเนาะมันก็จบทางด้านศิลป์มามันก็จะไม่มีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ใช่
คือชอบเล่นตัวด้วย
ใช่ครับ
พูดดัง
<chuckles> คือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงาน
แล้วสองคนในเรื่องนี้มาเจอกันยังไง จุดไหนที่ทำให้มาเจอกัน
อ่า
อ่า
ก็คือ
เขา
ตัวผมเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แข
ถูกต้องครับ
แล้วก็ ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจำของเอเจนซี่พี่แขเหมือนกัน แล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบผลงานเขาก็ดีนะ ก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อย ก็เลยเลือกลองมาใช้ดู
อืม
ใช้เงินฟาดปึ้ง
<chuckles> ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผม
ผลงานประจักษ์
แน่นอนครับ
แล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไง
ไปเลย
ไม่ยังไม่ไป
เอาอย่า
<chuckles> ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอนมันก็จะมีความหยิ่งทะนงในตัวเอง แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเสนอมาในราคาที่แบบว่าสิต้องไปดู
ต้องไป วันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
คิดว่าน่าจะมี
มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า เขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่
<laughs>
เขามีเรทค่าตัวของเขา
แน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมา
เงินซื้อไม่ได้
ถ้าไม่มากพอ <chuckles>
ไม่มากพอ
เมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่า
ครับ
love scene ของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
<laughs>
อ่ะ
เอ้ยไม่อกี้แนะนำตัว
มันขนาดไหน
ทำไมไม่ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์วะ
เออแล้วไม่มีศาสตราจารย์นะ <chuckles> ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์
ลืมใส่ว่าด็อกเตอร์
เออ
ขั้นไหน
มันจะไล่ระดับปะ
คือจริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่า ทุกที่ ไปหมดทุกที่จริงๆ EP แรกอะบอกเลยว่า คู่เนี้ยจิ๊บจิ๊บแบบไม่มีอะไรเลย เป็นเหมือนแบบเพิ่งพบรักพบปะ
<laughs>
แต่ว่า EP ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ
เรา
คือ ไม่รู้ว่าครูต้าสรรหา location มาให้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้น ตื่นเต้นได้ทุกที่
อ่ะ
ใช่ครับแล้วก็NC ถือว่า เดือดมาก
ใช่ฮะเราแบบ
ดุเดือดมากถ้าดูจาก trailer
เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวน EP ที่เพิ่มขึ้น
แสดงว่ามีทุก EP
จะ
พูดอย่างนั้นก็น่าจะได้อยู่ปะ
เกือบเกือบ
เกือบทุก EP ครับ
เกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วย passion
passion ฮะเราดำเนินความสัมพันธ์ด้วย passion ล้วนๆ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับแบบการเรียนรู้ก็เข้าใจแต่เราเปิดมาก็คือ
อ่า ใส่นัวเลยใช่
เปิดเลย
expert เลยครับผม
expert เลย expert เลยคือจริงๆเนี่ย เราต้องสอนคู่นั้น
<laughs> บางทีเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่าน้องต้องทำแบบนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะครับเออ
บรรยากาศการทำงานในกองนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกมาก
สนุกครับ สนุกมาก
อ่ารู้สึกยังไงตอนทำงาน
ตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปกินไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อยๆ
คือที่เนี่ย อาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานวันนี้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่แล้วก็
<laughs>
ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้ง ทุกอย่างจะชิลมากครับ ใช่
คาดหวังยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่า จริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้กลับไปเยอะมาก มันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต้องได้กลับไปแน่นอน
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ฝากซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหนยังไงบ้างคะ
โอเคฝากก่อนเลย
ก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวัน31ครับผมเวลา สี่ทุ่มครึ่ง เนาะ สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทุกวันเสาร์
ใช่ แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับทางไอฉียี่นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบั
ค่ะ
บ
คุณนะครับขอบคุณนะครับ